เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำกี่รอบเนี่ยข้าวก็ไม่เคยเหลือเลยแม้แต่รอบเดียวสำหรับเมนูนี้ข้าวอบมันกุ้ง แล้วบอกได้เลยครับว่าสูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมาก เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยก็จะไปเลือกซื้อกุ้งกันก่อนนั้นเลือกใช้เป็นกุ้งแม่น้ำทั้งหมด 1 กิโลส่วนตัวข้าวเนี่ยก็ต้องตัวนี้เลยข้าวหอมนุ่มคุ้มค่าตราไทยวงศ์ทอง เพิ่มปริมาณ 200 กรัมพิเศษที่ BigC เท่านั้น 1 ปีเนี่ยมีแค่ครั้งเดียว หาซื้อได้ที่ BigC ทุกสาขาและกดซื้อง่ายที่ BigC Plus เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยก็จะมาทำการเอามันกุ้งออกจากตัวหัวกุ้งให้หมดก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะไปเจียวกระเทียมเอาไว้สำหรับโรยหน้า ใช้เป็นกระเทียมกลีบใหญ่ในการเจียวเด้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ใช้เป็นน้ำมันตัวเดิมไปผัดตัวมันกุ้งกันได้ ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายแล้วก็ผงปรุงรส ผัดผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันจนกว่าตัวน้ำตาลทรายจะละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตามด้วยการใส่ข้าวสารล้างทำความสะอาดลงไปได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ผัดผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบบอกได้เลยครับว่าขั้นตอนนี้กลิ่นคือหอมมาก พอผัดจนเข้ากันได้ที่แล้วเนี่ยก็นำไปใส่หม้อหุงข้าวได้เลย จากนั้นก็เติมน้ำลงไปเหมือนกับการที่เราหุงข้าวแบบปกติทุกวันได้เลยครับ แล้วก่อนจะปิดฝาหุงเนี่ยก็อย่าลืมคนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบด้วยนะ จะได้ทำให้ตัวข้าวอบมันกุ้งของเราเนี่ยอร่อยเข้ากันแบบทั่วถึง ระหว่างรอหุงข้าวเนี่ยก็ไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไว้รอได้เลยใครชอบรสชาติประมาณไหนเนี่ยก็สามารถปั่นเอาได้เลยเด้อพอตัวข้าวสุกแล้วเนี่ยก็มาซุยข้าวอีกสักหนึ่งรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็วางกุ้งที่เราเตรียมไว้ลงไปได้ ปิดฝาอบไว้ประมาณสัก 10-15 นาทีแค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อย ปิดท้ายด้วยการโรยกระเทียมเจียวที่เจียวไว้ตั้งแต่ตอนแรกลงไปบอกได้เลยครับว่าขั้นตอนนี้กลิ่นคือหอมน่ากินมาก เมนูนี้ถ้าใครยังไม่เคยลองเนี่ยแนะนำเลย แล้วก็อย่าลืมข้าวไทยวงศ์ทองเพิ่มปริมาณ 200 กรัม สามารถหาซื้อได้ที่ BigC ทุกสาขาทั่วประเทศเลยเด้อ